สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติและเว็บไซต์ ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังแล้วนะครับ โดยวันนี้จะมาในหัวข้อ ดิญ ธิ จาซาง วอนแฟนๆวอลเลย์บอลอย่าเปรียบเทียบนักกีฬาไทยกับเวียดนาม ดิญ ธิ จาซาง อดีตตำแหน่งบอลเร็วของทีมนครนนท์ที่เคยเล่นในศึกวอลเลย์บอลไทยลีก ได้ออกมาร่ายยาวในเพจ Facebook ของเธอ เพื่อขอให้แฟนวอลเลย์บอลหยุดเปรียบเทียบนักวอลเลย์บอลไทยกับนักวอลเลย์บอลเวียดนาม ซึ่งมีใจความดังต่อไปนี้ กลับไปพักผ่อนแล้วค่อยมาฝึกฝนกันใหม่นะ ฉันแค่หวังว่าผู้เล่นในทีมจะมีสุขภาพที่แข็งแรงและปลอดภัย รักษาสปิริตแห่งความเชื่อมั่นซึ่งกันและกันแบบนี้ตลอดไป และก้าวไปให้ไกลกว่านี้ ขอบคุณทีมสตาฟโค้ชขอบคุณทุกคนสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาด้วยกัน เพื่อให้มีเกมที่ดี และสู้ไปด้วยกันในทัวร์นาเมนต์ที่กำลังจะมาถึง หยุดเปรียบเทียบ วิพากษ์วิจารณ์ และยัดเยียดความผิดให้กับนักกีฬาได้แล้ว ทุกคนมีความสามารถเฉพาะตัว ทุกคนมีจุดอ่อนและจุดแข็งเป็นของตัวเอง ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ ดังนั้น นักกีฬาทุกคนจึงมีส่วนเติมเต็มซึ่งกันและกัน ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เป็นทีมที่เหนียวแน่น เข้มแข็ง และเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ส่วนประเทศไทย พวกเขาลงทุนไปเท่าไหร่ พวกเขาสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับนักกีฬากันอย่างไร พวกเขาทำระบบวอลเลย์บอลในประเทศของพวกเขา ตั้งแต่ระดับทีมชาติ สโมสร และโรงเรียนกันอย่างไร ฉันมั่นใจว่าหลายคนไม่เข้าใจ ดังนั้นพวกเขาจึงมักจะเปรียบเทียบนักกีฬาของตัวเอง และคิดว่าการเอาชนะทีมไทยนั้นเป็นเรื่องง่าย ในวงเล็บ บางประเทศในภูมิภาคกำลังเติบโตและเปลี่ยนแปลงไปอย่างแข็งแกร่งเช่นกัน อย่ามัวแต่นั่งวิพากษ์วิจารณ์ เปรียบเทียบ และยัดเยียดความผิดให้กับนักกีฬาของคุณเลย ได้โปรดใช้เวลาค้นหาสิ่งที่ประเทศอื่นๆได้ทำและลงทุนให้กับนักกีฬาของพวกเขา แล้วหันกลับมามองนักกีฬาของคุณ แล้วคุณจะรู้สึกสงสารพวกเขา ต้องขออภัย ถ้าหากฉันพูดอะไรที่ไม่ดี นี่คือสิ่งที่ฉันคิดว่าได้ประสบพบเจอด้วยตัวเองสำหรับฉันแล้ว นี่คือกลุ่มนักกีฬาที่เก่ง และมีศักยภาพไม่ด้อยไปกว่านักกีฬาไทยเลย ขอแค่ได้ลงทุน และสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่างด้วยความสามารถของประเทศ พวกเราจะไปได้ไกลกว่านี้ พวกเราค่อยๆยืนหยัดด้วยตัวเอง และทำให้คู่ต่อสู้ไม่ประมาทและหวาดเกรงพวกเรา พวกเราไม่ได้แพ้พวกเขาในสนาม แต่พวกเราแพ้พวกเขาในด้านอื่นๆ #วอลเลย์บอลเวียดนาม 2023 ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับหัวข้อ ดิญ ธิ จา ซาง วอนแฟนๆวอลเลย์บอลอย่าเปรียบเทียบนักกีฬาไทยกับเวียดนาม หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญ comment ต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ